สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองนะครับ ต่อไปเป็นการ พามาเรียนรู้ในกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อสำรวจปอดของตัวเองนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับผมคราวนี้คุณครูจะพาพวกเรามาทำในส่วนของ กิจกรรมง่ายๆนะครับ ที่ไม่เป็นภาระของผู้ปกครอง ในส่วนของการเตรียมอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่ครูจะให้เตรียมมาก็คือ 1 จาน 1 ใบนะครับ แล้วก็ น้ำยาล้างจานนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ขวดนะครับขวดน้ำพลาสติกที่ ตัด ก้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ยาง1เส้นนะครับ แล้วก็ผ้า1ผืน ส่วนจะใช้เสื้อก็ได้นะครับ เสื้ออันนี้คุณครูก็เป็นเสื้อเก่านะครับ แต่สามารถใช้งานได้อยู่นะโอเค คราวนี้สิ่งที่คุณครูจะพาพวกเรา มาเรียนรู้ก็เกี่ยวกับกิจกรรม งูฟองสบู่นั่นเอง แต่เป็นฟองน้ำยาล้างจานนะ ขั้นตอนนะครับ วิธีการทำ อันดับแรกนะครับ ให้พวกเรานะครับดำเนินการนำน้ำยาล้างจานเนี่ยเทลงไปในส่วนของจานของเรา เทไปประมาณไหนประมาณนี้นะครับ โอเค พอเทเสร็จแล้วนะครับ ให้นำน้ำเปล่าเนี่ยครับใส่ลงไปในจานเล็กน้อย นะครับแค่พอดีนะเท่านี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วพักทิ้งไว้นะครับ รอก่อน โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาทำอุปกรณ์กัน อันนี้เราจะเป่านะครับ ลักษณะประมาณนี้ เราเอาผ้านะครับ ให้ไปใส่อยู่ในนี้นะครับ แล้วทำการนะครับ เอาหนังยางนะครับ มาผูกที่ ปลายผ้าไว้นะครับ อยู่ที่ปากขวด เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการรวบผ้าไว้อย่างนี้ แล้วนำมา คนในจานนะครับ โอเค คนน้ำยาล้างจานกับน้ำให้เข้ากัน นะครับ น้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ในการสร้างฟองนะครับ เราเนี่ยทำปฏิกิริยาโดยการที่นำผ้าเนี่ยมาเป็นสื่อนำแล้วทำให้เราเนี่ย เป่าออกมานะครับ จะเกิดลักษณะฟองที่เป็นความยาวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันยาวแค่ไหนนะครับ เติมน้ำไปนี่ครับ ยิ่งคนเยอะน้ำและฟองก็จะเข้าไปอยู่ใน ขวดของเราเยอะขึ้นนะครับ คุณครูสัญญาณไม่ดี โอเค พร้อมแล้วนะครับ เด็กๆตั้งใจดูนะครับ โอ้ ลมแรง ลมแรงหลุดเลย อ้ายหลุดแล้ว โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟองสบู่นะครับที่ ออกมาจาก น้ำยาล้างจานนะครับคราวนี้ ให้เด็กๆนะครับทำการทดลองนะครับแล้วก็เป่าออกมานะครับได้ยาวแค่ไหนนะฮะให้ถ่ายรูปลงมานะครับถ่ายรูปตอนที่ขณะเป่า เสร็จแล้วปุ๊บกดถ่ายเลย ปุ๊บ หรือวางไว้ที่พื้นแล้วหยิบกล้องมาถ่ายโอเคไหมครับแค่นี้พอนะครับหรือถ้ามีใครถ่ายให้ก็ทำท่าอย่างนี้เลย แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะครับถ่ายให้ก็ได้นะครับหรือถ้าอยู่คนเดียวนะครับก็วางไว้ที่พื้นแล้วก็ถ่ายโอเคแค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยสุดท้ายนะครับทำกิจกรรมแล้วก็ต้องรู้จักทำความสะอาดนะครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นำมา เดี๋ยวผู้ปกครองจะว่าเอา ครับ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะอันนี้คุณครูก็ชุบน้ำเช็ด นะครับแล้วก็ล้างจานไปเลยในกิจกรรมวันนี้นะครับสิ่งที่จะได้นะครับหนึ่งนะครับเราก็จะรู้ว่าเวลาเราเป่าลงไปเนี่ยปอดของเราเนี่ยจะมีแรงแค่ไหนนะครับจะไม่รู้สึกไอเนาะแล้วก็ได้ความสนุกนะครับวันนี้คุณครูก็ขอพาทำกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ